สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราจะพาพี่น้องไป ล่องเรือเนาะสายแม่น้ำอู อันนี้น้องชายเพิ่นส่งรูปภาพมาตอนนี้เพิ่นกำลังขี่เรือไป เก็บอ่าหมากเกี้ยงเนาะไปส่งให้แม่ค้าขายต่อเนาะ แล้วก็เลยว่าเพิ่นเห็นบรรยากาศก็เลยช่วงนี้บ่ได้ออกไปไสก็เลยฝากให้น้องชายถ่ายคลิปภาพงามๆมาให้พี่น้องได้ชมเนาะตามเลียบๆสายแม่น้ำอูเนาะแม่น้ำอูช่วงนี้ก็น้ำจะเป็นสีเขียวเนาะเพราะว่าเริ่มมีเขื่อนเนาะเขื่อนมันก็เลยน้ำมันก็จะไหลหน่อยนึง แต่ว่ามันก็งามไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ สองฝั่งแม่น้ำเลียบๆนี่ก็มีแต่ หมู่บ้านน้อยๆเนาะหมู่บ้าน อ่าก็ หมู่บ้านลาวนี่แหละจะจะอยู่ในแถบแม่น้ำ แม่น้ำอูนี่จะเพิ่นก็ดำรงใช้ชีวิต ค้าขายปลูก ฝังเลี้ยงสัตว์เนาะ ปลูกหมากเกี้ยงเลี้ยงสัตว์อิหยังนี่แหละจ้ะ เราอยู่เมืองงอยก็อยู่ติดกับเลียบแม่น้ำอูเนาะน้องชายก็เลยถ่ายคลิปงามๆมาให้พี่น้องได้ชมเนาะ พอเพิ่นไปเก็บหมากเกี้ยง สองฝั่งนี่ก็มีแต่ภูผาอ้อมรอบจ้ะภูผางามพี่น้อง ก็เลาะๆกันไปพี่น้องชมกันไปเนาะเป็นแนวใดพี่น้องงามบ่เนาะ แนวใดก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ฝาก Subscribe ให้นี่เด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆเนาะ แม่น้ำอู เบิ่งอันนี้ก็ผานางนอนจ้ะอันนี้เป็นผานางนอนเนาะ อันจะเป็นผานางนอนผาอยู่เมืองงอยมันจะภูผาจะภูผาใหญ่เนาะ มันจะ รอบๆกลางเลยกลางแม่แม่น้ำแล้วก็อ้อมๆข้างก็จะเป็นแม่น้ำอูเนาะ ชีวิตเงียบๆง่ายพี่น้องช่วงนี้บ่มีแขกเนาะถ้ามีแขกนี่มันจะ เรือรับลูกค้ารับแขกนี่จะหลาย จะหลายเนาะแต่ว่าช่วงนี้บ่มีแขกก็จะเป็นเงียบๆเหงาๆหน่อยหนึ่งแต่ก็ดำรงชีวิตแบบบ้านๆไปเนาะพี่น้อง ได้ก็ ฝากพี่น้องกดติดตามนี่เด้อจ้ะ ฝากคลิปเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งพลัดถิ่น สู้ต่อไปเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามแป้งตลอดมาเนาะก็ขอบคุณหลายๆช่วงนี้แป้งก็บ่ได้สู้ได้ ทำคลิปเนาะก็เลยว่าเอาคลิปภาพเก็บภาพบรรยากาศมาให้ก่อนช่วงนี้ก็แป้งก็บ่สบายนิดหน่อยเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ ให้นี่เด้อจ้ะช่วย กดติดตามกด Subscribe ให้นี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็ถ่ายแต่แม่น้ำเนาะ น้ำจะเงียบสงบคนก็จะหาปลาช่วงนี้ก็ปลาก็อาจ บ่ได้ปานใดเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นเนาะ การหาปลามันก็ยากหน่อยหนึ่ง แนวใดก็ฝากกดติดตามหน่อยเด้อจ้ะ แล้วก็ไปชมกันภาพบรรยากาศไปเลยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ ให้แหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าในนี้ก็พาพี่น้องชมบรรยากาศงามๆเนาะ แม่น้ำสายแม่น้ำเขียวๆของแม่น้ำอูเนาะ ฟังเสียงน้ำเสียงเรือกระทบกันเนาะ ฝากใดๆก็ถ้ามักคลิปแป้งก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อคลิปใหม่ๆเนาะ ตอนนี้อันนี้เส้นทางนี้จะไปเมืองงอยจ้ะ ถ้าว่าขึ้นไปนี่เนี่ยก็จะเป็นเมืองงอยเก่าเนาะ อันนี้ล่องเรือ เพราะว่าสวนน้องชายก็อยู่แคมแม่น้ำเลยจ้ะ เพิ่นไปเอาหมากเกี้ยงให้ลูกค้าเนาะ ปลูกหมากเกี้ยงปลูกอันปลอดสารพิษเนาะ ก็เลยเก็บบรรยากาศงามๆให้พี่น้องได้ชมได้ผ่อนคลายกับธรรมชาติเนาะพี่น้อง ถ้ามักคลิปแป้งก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้ะ แป้งก็จะได้ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆกับการติดตามการรับชมเด้อจ้ะ บ๊ายบาย